ที่มันเรียกร้องมันไม่ได้ไปเรียกร้องให้ทหารชั้นผู้น้อยมาละครับเขมรน่ะ ขนาดตุยเกลื่อนสนามรบมันยังไม่เก็บศพเลย มันยังไม่เก็บศพเลย นะครับยังไม่เก็บศพเลย สูญเสียหลายพัน ตุยไปหลายพันเกลื่อนไปหมดปล่อยให้เน่า บริเวณชายแดน นะครับที่มันเรียกร้องออกมาเนี่ย นางโฆษกคุณมาลีออกมาเรียกร้องเนี่ย มันจะเรียกร้องให้กับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ครับก็ มาอัปเดตข่าว ที่พวกเราวิตกกังวลกันนะครับคือสถานการณ์ การสู้รบกับเขมรนะฮะ เราก็ภาวนาครับภาวนารอผลการเจรจา ครั้งที่สองระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมของมาเลเซียไอ้ของ เขมรกับของไทยนะครับ ว่า ขอให้มันจบลงด้วยดีนะครับแต่ผมประเมินสถานการณ์ว่าไม่จบ นะครับประเมินสถานการณ์ว่าไม่จบ เพราะว่าเราเนี่ย ยังยึดปราสาทเขาพระวิหารเรา กลับมาไม่ได้ นะครับ ซึ่งมันเป็นของไทยเราขึ้น โบราณสถาน ก็รู้กันมาตลอดนะครับ ไอ้ปราสาทตาควายเนี่ยครับขอโทษครับ ปราสาทเขาพระวิหารเราแพ้แล้วตอนนั้นเราเป็น เครือข่ายศาลโลกภาคีเครือข่ายศาลโลกศาลโลกตัดสินว่าตัวปราสาทเป็นของ เขมรนะครับที่เขาพระวิหารแต่บริเวณรอบปราสาทเนี่ย เป็นของประเทศไทย เขมรก็ลำบากครับมันจะขึ้นมาเนี่ยมันต้องไต่บันไดขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนช่วงที่ดีๆกันเราก็ดันไปอนุโลม ให้เขมรทำทางตัดขึ้นมา เส้นทางมันบังคับไงมันต้องทำปีน ขึ้นหน้าผามานะครับ ลุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนไทย นะครับส่วนปราสาทตาควายตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดอะไรนี่มันเป็นของไทยอยู่แล้วนะครับแต่เขมรมันบุกรุกเข้ามา ตอนปะทะกันวันสุดท้ายก่อนที่จะเจรจาหยุดยิงนั้น ปราสาทตาควาย ทหารเราบุกเข้าไปยึดตัวปราสาทได้แล้วนะครับแต่ว่าชัยภูมิลังปืนกลลังปืน หนักต่างๆของเขมรตรง เนินที่มันสูง เขมรได้เปรียบเรื่องชัยภูมินะครับ ถ้าขืนทหารเราตรึงกำลังอยู่ที่ตัวปราสาทตาควายก็เละแน่นะครับเพราะเขมรเขาไม่ ถือกฎเกิดหาอะไรเลยนะครับมันก็จะยิงอัดใส่เรานะครับเราก็จะพบความสูญเสียเราต้องถอนตัวออกมาเพื่อตรึงกำลัง ไม่ให้เสียเปรียบทางด้านชัยภูมินะฮะ พอถึงเวลาหยุดยิงปั้งเที่ยงคืน มันก็เหมือนเขมรมันยึดครองปราสาทตาควายไปได้ตรงนี้ต้องมาคุยกันนะครับว่าเป็นของไทยนะครับเป็นของไทยแล้วก็ต้องไปคุยกันตรงโน้นด้วย ตรงถนนที่เขมรตัดเข้ามากินเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยตรงปราสาท เขาพระวิหารด้วยนะครับ ว่าถ้าจะเลิกคบกันจะหยุดยิงกันแน่นอนแล้ว นะครับต่างคนต่างอยู่นะครับ ไม่ต้องดีกันแล้วไม่ต้องมนุษยสัมพันธ์กันแล้วนะครับไม่ต้องเปิด ความสัมพันธ์ทางการทูตจะไม่ค้าไม่ขายกันแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องรอผลการพูดคุย วันที่เจ็ดนะฮะสี่ ห้า หกนี่เป็นระดับ เลขาระดับเจ้าหน้าที่คุยรายละเอียดกันนะครับส่วนวันที่เจ็ดนี่ก็จะเป็นการตัดสินระหว่างรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมของเขมรกับของเราคุยกันนะครับ มันก็ต้องรอครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเขมรหรือของประเทศไทยหรือเปล่าอาจจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องตรึงกำลังเข้าไว้ ตรึงกำลังกันเข้าไว้อย่างนั้นแหละครับแต่คงจะถ้าใครบุกเข้ามาก็เดี๋ยวได้ฉะกันอีกนะครับ ใครเริ่มเปิดเกมยิงก่อนก็ได้ตอบโต้กันอีก ประเด็นตอนนี้พวกเราอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันนะครับคือผมมองว่าทุกคนเนี่ยหวังดีทั้งนั้นนะครับแม้แต่ว่า ตัวรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับที่ไปบอกว่า เออ ตามหลักการแพทย์ตามหลักมนุษยธรรมตามหลักอนุสัญญาเจนีวาเนี่ย เราก็ต้องทำการรักษากัน อยู่แล้ว นะครับ นั่นคือ คนที่มีหน้าที่และอำนาจ ในการสั่งการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอาจจะเห็นสื่อโซเชียลว่า ทางแพทย์ไม่รับรักษา นะครับ ตัวรัฐมนตรีก็ออกมาแก้ไขให้ว่าเราต้องรับรักษาอยู่แล้วนะครับทัวร์ก็ไปลงด่าคุณสมศักดิ์นะครับรัฐมนตรีสมศักดิ์ ผม ไม่ได้รู้จัก เป็นการส่วนตัวกับใครนะครับ ผมชี้แจงอย่างนี้นะ คือคุณหมอท่านออกมาพูดเนี่ย คุณหมอน่าจะโรงพยาบาลสับ ประสิทธิประสงค์นะครับออกมาพูดว่า เขมรมายิงโรงพยาบาลเราบุคลากรทางการแพทย์ต้องหลบหนี แล้วจะต้องให้ไปรักษาคนที่มายิงเราเหรอ นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยแพทย์เขาจรรยาบรรณแพทย์เนี่ยเขา รักษาไม่เลือกชนชั้นวรรณะอยู่แล้วครับนะครับ แต่กรณีที่จะไปรักษา พยาบาล ทหารฝ่ายศัตรูนะครับใช้คำว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยส่วนอนุสัญญาสนธิสัญญาเจนีวาตกลงกันเข้าไว้ว่า ถ้าเกิดมีการรบพุ่งกันปุ๊บเนี่ยเราไปเห็นท่านเรายึดพื้นที่เขาไว้ได้แล้วเนี่ยทหารเขานอนเจ็บกระดอกกระแดกอยู่แข้งขาดขาขาดอย่างเงี้ย ฝ่ายเขาจะบุกเข้ามาช่วยทหารเขาก็ไม่ได้เพราะเราคุมพื้นที่เรา เราคุมเขาได้แล้วจับตัวเขาได้แล้วอย่างเนี้ย เขาให้รักษาตามหลักมนุษยธรรมครับตามหลักมนุษยธรรมนะครับ หรือเราไปยึดพื้นที่ไปคุมหมู่บ้านตำบลเขาแล้วเขามีคนเจ็บคนป่วยเขาอยู่ใต้บังคับเราแล้วอยู่ใต้บังคับบัญชาเราแล้วเนี่ยอย่างนี้เรารักษาครับ แต่ไม่เกี่ยวกับทหารที่ไป บาดเจ็บล้มตาย ในการปะทะแล้วเขาถอยออกไปแล้วเราจับกุมตัวเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นเฉลยศึกเรา นะครับ อย่างนี้เราไม่ต้องรักษาครับเราปฏิเสธการรักษาได้ไม่ไม่ผิดกฎ อนุสัญญาเจนีวานะครับชี้แจงอย่างนี้นะครับตอนนี้เวลาพูดไป คุณสมศักดิ์ก็ไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจง ทัวร์เข้าไปลงโดยส่วนตัวผมไม่รู้จักแกแล้วครับนะฮะ แต่ว่า มีบางคน พูดอธิบายไม่จบนะผมรู้ว่าทุกคนหวังดีหวังว่าเวลาไปขึ้น เวทีโลก เราต้องอยู่ในสังคมโลก นะกลัวว่าเขาจะด่าประเทศไทยว่าไม่ยึดหลักกฎกติกาสากล นะผมเข้าใจครับผมเข้าใจนะฮะ นะครับบางคนก็มาสร้างคอนเทนต์ ว่ามันต้องรักษาเขาทุกคนนะครับ ไทยนี่เป็นประเทศใจดีนะครับ มอญพม่า กะเหรี่ยง เรารักษาหมดนะครับแถวชายแดนแม่สอดอุ้มผางพบพระจังหวัดตากนี่ จังหวัดกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์นี่โอ้โห เรารักษาหมดครับ แถว ฝั่งตะวันออกภาคอีสานที่มีการสู้รบกันเนี่ย คนไข้ที่เป็น คนกัมพูชาเยอะหมดครับ แน่นไปหมดครับแน่นไปหมดครับ แน่นไปหมดเรารับรักษานะครับ คนลาวเราก็รับรักษานี่คือหลักสิทธิมนุษยชน การพยาบาลของประเทศไทยเนี่ยมันดีมีประสิทธิภาพเราทุ่มเทงบประมาณเงินภาษีของชาวบ้าน ตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ยครับ เอาไปสร้างโรงพยาบาลเพื่อจะดูแลคนไทยนะครับ แต่ว่า หลักสิทธิมนุษยชน นะครับ เขาก็บอกว่าให้รับรักษาไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะครับ และส่วนใหญ่ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่จะยากจนนะครับไม่ว่าจะประเทศไหนก็ช่างนะครับจะยากจนนะครับ ยกเว้น ทางมาเลเซียเนี่ยที่พรมแดนติดกันที่เขาจะพอมีเงินหน่อยนะครับ แต่ที่เขาเรียกร้องนะครับที่ทางเขมรเรียกร้องว่า ขอให้ ไทยทำการรักษา ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบเนี่ย ส่วนตัวผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับ เขาจะเอานายทหารชั้นสูงของเขาที่ได้รับบาดเจ็บ มาทำการรักษา ที่โรงพยาบาล พระมงกุฎ นะครับ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ แต่เราเนี่ย ถือว่า ผิดกฎ อนุสัญญาเจนีวาเราไม่รับรักษาท่านแล้วครับเมื่อก่อนดีกันเนี่ยเรา take care บริการดูแลอย่างดีให้ห้องพิเศษ วี ไอ พี ให้ห้องพิเศษ วี ไอ พี เลยไม่เก็บค่ารักษาพยาบาลด้วย ยกตัวอย่างนายทหารสองท่าน ช่วงปิดด่านแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามา รับรักษา ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยนะครับ ก็ปรากฏว่า เขามารักษาเขาเป็นมะเร็งปอดครับ รัฐมนตรีช่วยกลาโหมของ ของ กัมพูชาครับ แต่ว่ามันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านนี้ก็ เดินทางกลับไปนะครับแล้วก็กลับไปเสียชีวิต เขมรโวยวายเลยครับตอนนั้น ว่าไทยรักษายังไงไปแกล้งทำให้คนเขาตุยหรือเปล่า อ้าว ทำคุณบูชาโทษ แต่ว่าตัวครอบครัวท่านเข้าใจว่า ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของเขมรเนี่ยป่วยระยะสุดท้ายแล้วนะครับมันก็ต้อง เสียชีวิตนะรักษากันไม่ได้แล้ว นายทหารชั้นผู้ใหญ่เมื่อก่อนเขาดีกันครับเขาจะเอาเข้ามา take care ดูแลนะครับ โรงพยาบาลเอกชนก็จะมีคนไปบริการดูแลนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันทำสงครามกันแล้ว เราตัด ความสัมพันธ์ทางการทูตกันแล้ว ปิดด่านแล้ว แล้วคุณจะมาเรียกร้องเพื่อจะใช้สิทธิพิเศษเอานายทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ของเขมรที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย มานอนรักษา โรงพยาบาลของประเทศไทยตรงนี้ครับเป็นประเด็นครับ ซึ่ง เราไม่รับครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎอยู่ใต้บังคับบัญชาของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่ง พลเอกณัฐพลออกคำสั่งไปแล้วครับว่าห้าม ผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัดเนี่ยรวมทั้งโรงพยาบาล ทหารทุกแห่งด้วย ห้ามรับรักษา ทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บ นะครับ ต้องแยกประเด็นกัน แต่ถ้ามึงบาดเจ็บในสนามรบแบบไอ้เฉลยศึกที่เราจับได้สิบคนอันนั้นเรารักษาให้ถูกกฎใครจะมาประจานเราไม่ได้ล่ะครับนะฮะใครจะมาประจานเราไม่ได้ล่ะครับ ท่านพอเข้าใจชัดเจนหรือยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะ งงกันไปใหญ่นะครับ ที่มันเรียกร้องมันไม่ได้ไปเรียกร้องให้ทหารชั้นผู้น้อยมาละครับเขมรน่ะ ขนาดตุยเกลื่อนสนามรบมันยังไม่เก็บศพเลย มันยังไม่เก็บศพเลย นะครับยังไม่เก็บศพเลย สูญเสียหลายพันตุยไปหลายพันเกลื่อนไปหมดปล่อยให้เน่า บริเวณชายแดน นะครับที่มันเรียกร้องออกมาเนี่ย นางโฆษกคุณมาลีออกมาเรียกร้องเนี่ย มันจะเรียกร้องให้กับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ครับ